เจริญพรปกติพระที่วัดนี้ก็จะทำวัดเช้าเย็นอยู่บนหอสวดมนต์ตรงเนี้ย ก็เห็นพระเห็นผึ้งมาทำรังอยู่นี่แล้วอยู่ที่วัตถุมงคล ของวัดโป่งพรานอินทร์นะเป็นพระสังฆจายนะรุ่นเปิดขุมทรัพย์นะปลุกเสกมาทั้งหมดแล้วก็ เจ็ดวาระแล้วนะคือเอาไว้ฉลองวิหารนะนี่ก็เก็บไว้ที่หอสวดมนต์ แล้วก็ผึ้งก็มาทำรังเกาะที่วัตถุมงคล รุ่นเปิดขุมทรัพย์นะเป็น พระสังฆจายนะที่ที่วัดกำลังสร้างวิหารอยู่นะก็เลยว่า จะเปิด นะให้โยมเช่าในวันที่สองเมษา ก็จะ จัดพิธียกช่อฟ้าวิหารพระสังฆจาย นะก็โยมท่านใดอยากได้วัตถุมงคล รุ่นนี้นะเป็นพระสังฆจายก็ติดต่อที่วัดได้นะโยมมันเป็นเรื่องแปลก ที่มีผึ้ง มาเกาะทำรัง อยู่ที่กล่องวัตถุมงคลนะ น่าจะเป็นเรื่องแปลกหนึ่งในล้านก็ได้โยมจะหายากนะไม่เคยเห็นเรื่องแปลกที่ไหน นะแต่เป็น ความเชื่อที่มาดูขอโชคลาภได้ มันก็แปลกโยมใครเดินผ่านไปผ่านมาผึ้งไม่เคยต่อย อ่าก็เลยบอกเขาว่า เราไม่ทำร้ายท่านท่านก็อย่าทำร้ายเขาเรานะต่างคนต่างอยู่ให้มีความสุขนะอาศัยกันได้ คนโบราณเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนมีผึ้งมาเกาะมาผึ้งมาทำรังอยู่ที่บ้านนะจะมีโชคลาภอุดมสมบูรณ์นะเจริญพร
เดียวเดียวกับถวายนั่น
เออเห็นไหม
ตรงนั้นสาม
เออ
ตรงนี้มาแปดตรงนี้มาหก
อืม
อืมน้ำหวาน
ใช่ไหมแปดตรงนี้
มีบัวบอยตรงนี้
สามตรงนี้
อืมน้ำหวานเทใส่จานไว้ เออใส่จาน
เห็นไหมเห็นแปดสาม รวยทุกวันเนี่ยเดี๋ยวเอาเลย
เหมือนเออเหมือนสามเหมือนเจ็ดเหมือนแปดนี่แหละตรงกลางนั่นแหละ
เมื่อกี้ตอนนั่งไหว้มองเห็นเป็นหน้าพระพุทธด้วยครับ
ใช่หน้าพระพุทธ ตรงเพราะว่าตรงนี้เมื่อกี้ไม่มีตัวผึ้ง
อืม อืม
ตรงนี้ไม่มีตัวผึ้ง
เคยเจอไหมครับว่าผึ้งหลวงมาทำอยู่ในรังวัตถุมงคลแบบเนี้ย
ไม่เคยเจอ
อืม
อยู่ที่วัตถุมงคล ของวัดโป่งพรานอินทร์นะเป็นพระสังฆจายนะรุ่นเปิดขุมทรัพย์นะปลุกเสกมาทั้งหมดแล้วก็ เจ็ดวาระแล้วนะคือปลุกเสกทุกปีปีละสองรอบแล้วเก็บไว้ว่าจะ เอาไว้ฉลองวิหารนะนี่ก็เก็บไว้ที่หอสวดมนต์ แล้วก็ผึ้งก็มาทำรังเกาะที่วัตถุมงคล รุ่นเปิดขุมทรัพย์นะเป็น พระสังฆจายที่ที่วัดกำลังสร้างวิหารอยู่นะก็เลยว่า จะเปิด นะให้โยมเช่าในวันที่สองเมษา ก็จะ จัดพิธียกช่อฟ้าวิหารพระสังฆจาย นะก็โยมท่านใดอยากได้วัตถุมงคล รุ่นนี้นะเป็นพระสังฆจายก็ติดต่อที่วัดได้นะโยมมันเป็นเรื่องแปลก